อัศจรรย์ใจไทยทั้งชาติ ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่านอยู่ตรงนี้แล้วครับ นี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกไว้ณฐานปฏิบัติการสามแยกปราสาทตะเมือนธม ในวันที่หากระสุนและจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปูพรมถล่มหนักหน่วงกว่า ยี่สิบ วัน แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ ท่ามกลางซากปรักหักพังของศาลาแปดเหลี่ยมที่พังทลายลงมา พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระบิดาแห่งโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ายังคงตั้งตระหง่าน สง่างาม และปลอดภัยอย่างไร้รอยขีดข่วน นี่คือความศักดิ์สิทธิ์หรือบารมีที่คุ้มครองทหารไทยกันแน่ วันนี้ 28HB NEWS จะพาคุณไปเจาะลึกวินาทีเฉียดตายแต่หัวใจยังแกร่งครับ สถานการณ์ล่าสุดที่ชายแดนครับ กองกำลังสุรนารีรายงานชัดเจนว่า แม้ทหารกัมพูชาจะประโคมอาวุธหนักเข้าใส่ชนิดที่ไม่ยอมหยุดพักตลอด ยี่สิบ วันที่ผ่านมา จนตัวปราสาทเสียหายไปบ้าง แต่สิ่งที่ทำให้พี่น้องทหารกล้ามีขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยม คือองค์พระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า ที่ไม่สะทกสะท้านต่อแรงระเบิดแม้แต่น้อย และที่สำคัญที่สุดครับพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกไม่นิ่งนอนใจครับ ท่านลงพื้นที่ด่วนด้วยตัวเอง เพื่อตรวจเยี่ยมและฟังรายงานยุทธการควบคุมพื้นที่ เตรียมแผนสถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดนในระยะยาวแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด งานนี้กองทัพบกย้ำชัด ความมั่นคงของชาติสะกดคำว่าถอยไม่เป็น ใครที่กำลังลุ้นสถานการณ์บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธครับ มันคือเรื่องของจิตวิญญาณครับคุณผู้ชม หลายคนบอกว่านี่คือบารมีพระปิยมหาราชที่ปกป้องอธิปไตยไทย แล้วคุณล่ะครับ เห็นภาพพระบรมรูปที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางซากระเบิดแบบนี้แล้ว รู้สึกขนลุกหรือมีความคิดเห็นยังไง พิมพ์ความรู้สึกของคุณลงในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ผมรออ่านทุกข้อความ จัดหนักจัดเต็มเพื่อให้คุณไม่พลาดทุกประเด็นร้อน ถ้าชอบความดุดันแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามพวกเราไว้ทุกช่องทางนะครับ เพื่อที่คุณจะได้เข้าถึงข้อมูลวงในก่อนใครเพื่อน 28HB NEWS จะเกาะติดสถานการณ์ชายแดนอย่างใกล้ชิดมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ เพราะที่นี่คือ 28HB NEWS ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ